สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจำนวน ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับที่ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรับเงินในคลิปนี้กันว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำรายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะทำได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครมีมือถือ Android ก็สามารถมาดูคลิปนี้ก่อนได้เนาะก่อนที่เราจะไปลองทำรายได้เสริมกันนะครับบอกเลยว่าสมัครได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทำเงินฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะผมจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามชื่อได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์ True Money Wallet นะครับผมเลือกใช้เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยชื่อแอปนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับเป็นแอปตัว N สีเขียวแบบนี้กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับตอนนี้นะครับมีกิจกรรมแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมกิจกรรมรางวัลเงินสดเนาะรางวัลอยู่ที่แปดร้อยเหรียญดอลลาร์นะครับรางวัลประจำวันอยู่ที่ห้าสิบคูณเจ็ดเนาะตามนี้นะครับผมวิธีการเข้าร่วมเนี่ยก็กดเข้าร่วมทันทีได้เลยพอเรากดเข้าร่วมเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่เมนูคำเชิญเนาะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนในส่วนของกิจกรรมนะครับเมื่อมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับตรงนี้จะมีกฎนะครับให้เราอ่านนะครับมีอันดับทั้งหมดให้เราดูเนาะว่าอันดับเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับเวลานับถอยหลังตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกแค่ห้าวันทำการนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะถ้าใครต้องการเข้าร่วมเนี่ยก็ทำตรงนี้ได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับเป็นการจัดอันดับนะครับผมก็คือติดอันดับในช่วงที่เขากำหนดนะครับหนึ่งเลยนะครับในช่วงกิจกรรมเนี่ยมีผู้ใช้ที่เชิญนะครับสี่สิบอันดับแรกในการจัดอันดับเพื่อนที่มีประสิทธิผลจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งเลยนะครับจะต้องได้รับนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์เนาะถ้าเราติดอันดับหนึ่งอันดับสอง สามเรียงลงไปตามลำดับจนถึงอันดับที่สี่สิบนะครับเขาก็จะมีค่าเงินให้เราดูว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่เนาะอันนี้เราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อันดับรายวันนะครับอันดับรายวันเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับสำหรับอันดับรายวันเนี่ยเขาก็จะแจกเหมือนกันนะ การติดอันดับทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะแจ้งให้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ สิบสาม เหรียญเนาะเรียงลงไปตามลำดับเลย ในส่วนของการที่เราจะติดอันดับได้นะครับ เราก็ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ การเชิญเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันหมดทุกคนนะสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะมันจะมีการส่งคำเชิญนะครับ ก็ให้เราเนี่ยส่งคำเชิญตรงนี้ไปตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ในการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เรากดคัดลอกเนื้อหาก่อนเนาะ แล้วเราก็ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับการเชิญตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดเนาะเราสามารถทำได้เลยนะครับทุกช่องทาง ยิ่งถ้าคุณเชิญเพื่อนมากเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ติดอันดับได้เท่านั้นนะครับอันดับทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณติดอันดับหนึ่งได้ตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์เนี่ยถือว่าก็เยอะมากๆแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ถ้าเราติดอันดับตรงนี้ได้เราได้รับรางวัลตรงนี้ด้วยนะแถมเรายังได้รับคะแนนนะครับเพื่อที่จะทำการถอนเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการใช้งานในส่วนของแอปทั่วไปกันนะว่าใช้งานอย่างไรนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมก็มาดูที่เมนูที่หนึ่งนะครับศูนย์หนังสือสำหรับศูนย์หนังสือเนี่ยก็จะมีคะแนนให้เรากดรับฟรีตรงนี้นะครับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เราสามารถกดเก็บได้เลยนะฮะกดรับแบบนี้นะครับแล้วเราก็ยังกดรับรางวัลคูณสองได้ด้วยเนาะในการรับรางวัลคูณสองเนี่ยจะเป็นในส่วนของการดู ad วิดีโอโฆษณานะครับเราสามารถดูเพิ่มเติมได้นะต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของสามเมนูตรงนี้นะครับที่เราสามารถทำคะแนนเพิ่มเติมได้ซึ่งคะแนนเนี่ยก็จะมีการหมุนวงล้อนะครับในส่วนของตัว Lucky Draw นะครับก็กดตรงนี้ได้เลยแล้วก็เป็น Ad Joy Bonus นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปตัวเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะต่อไปเป็นเมนูแท็บโบนัสนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของการเล่นเกมเหมือนกันเราสามารถเลือกตัวเกมในการติดตั้งทำภารกิจเพิ่มได้ซึ่งตัวเกมตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะเลือกเกมแนวไหนประมาณไหนนะครับในการเลือกเกมเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เราเลือกเกมที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะให้เราเข้ามาเช็คภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือภารกิจเนาะเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการเล่นให้ถึงระดับเลเวลจากเลเวลสองจนถึงเลเวล หนึ่งพัน นะครับถึงเราจะได้รับคะแนนเขามีเงื่อนไขต่างๆก็ทำตามเงื่อนไขตรงนี้ได้เนาะในการทำภารกิจของการเล่นเกมนั่นเองส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของหนังสือแนะนำนะครับเราสามารถกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะส่วนเมนูต่อไปเป็นคลิป short นะครับเป็นการดูคลิปวิดีโอนะในส่วนของเมนูที่สองตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูได้เหมือนกับ TikTok เลยต่อมาก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองเมนูต่อไปนะครับเมนูโปรดทราบเนาะเมนูที่สี่อันนี้เนี่ยจะเป็นในการติดตามสำหรับเรื่องหนังสือ วิดีโอนะครับที่เรายังดูไม่จบอ่านไม่จบ แล้วก็เพิ่มมาในรายการโปรดตรงนี้ได้ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการถอนเงิน การถอนเงินบางคนยังไม่เข้าใจว่าเราจะได้รับเงินอย่างไร ก็ให้เรามากดที่เมนูของฉัน กดเข้าไปที่คำว่าไถ่ถอน เมนูไถ่ถอนตรงนี้จะมีแค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนใช้ iPhone ในการดาวน์โหลดในการสมัคร ถ้าเราต้องการถอนเงินก็ให้เราใช้ผ่าน Android เท่านั้นเนาะในการถอน ในการถอนเงินนะครับก็จะมีคะแนนให้เราดูว่าคะแนนของเรามีเท่าไหร่ เป็นเงินกี่บาท ช่องทางในการถอนเงินก็มีเพียงแค่ สอง ช่องทางเท่านั้น ก็จะมี True Money Wallet และก็ตัว PayPal นะ ในการถอนเงินของ True Money Wallet นะครับจะเริ่มต้นที่รายการ สิบ บาท รายการ สิบ บาทเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ หากเราถอนไปแล้วเราจะไม่สามารถถอนได้เลยนะครับก็จะต้องเป็นรายการ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปจนถึง สี่ร้อย บาทถึงจะทำการถอนได้นะ ในการถอนไม่ต้องไปแนะนำไม่ต้องไปเชิญเพื่อน ก็สามารถทำการถอนได้ เมื่อเราทำยอดเงินครบตามจำนวนก็แลกได้เลยนะครับ ในการถอน หนึ่งร้อย บาทจะต้องมีสองล้านห้าแสนเหรียญทอง สองร้อย บาทนะครับจะต้องมี ห้า ล้านเหรียญทองเนาะ แล้วก็ สี่ร้อย บาทนะครับจะต้องมีอยู่ที่ สิบ ล้านเหรียญทองนะครับ ก็จะเป็นการถอนเงินประมาณนี้ ในส่วนของการกรอกข้อมูลในการรับเงิน หนึ่งเลย ชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี True Money Wallet สอง เป็นเบอร์ Wallet สาม กรอกเบอร์ Wallet แค่นั้นเลยนะครับ ก็ในส่วนของการถอนเงินมีแค่นี้นะครับ การใช้งานของแอปนี้ก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมก็จะมีให้เราเข้าร่วมเรื่อยๆนั่นเอง ใครสนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet Shopee Pay ธนาคาร เหรียญคริปโต AirDrop นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ